5 สิ่งต่อไปนี้นะครับไม่ควรมีในรถนะครับเพราะว่าจะทำให้มีอุปสรรคปัญหา
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาพูดถึง 5 สิ่งนะครับที่ไม่ควรมีในรถนะครับเพราะว่าจะทำให้มีอุปสรรคปัญหานะครับมีสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจเยอะมากๆนะครับแล้วก็การทำมาหากินเนี่ยก็เกิดอุปสรรคนะครับก็ ควรเคลียร์นะครับโอเคก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากไว้นะครับใครอยากทำวอลเปเปอร์เสริมดวงแบบนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยคุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง199 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า สิ่งแรกนะครับที่ไม่ควรมีในรถนะครับก็คือเศษเหรียญที่ตกตามจุดต่างๆที่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ บอกไว้ก่อนว่าการมีเหรียญการมีเศษสตางค์บนรถเนี่ยมีได้นะครับแต่ว่าคุณต้องเก็บให้เป็นที่เก็บให้เป็นทางนะครับเก็บให้ เป็นจุดๆนะครับอย่าไว้ตรงจุดนั้นทีตรงนี้ทีตกตรงนั้นบ้างตกตรงเบาะบ้างตกที่พื้นบ้างแบบนี้จะทำให้มีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของหนึ่งเก็บเงินไม่อยู่นะครับเสียเงินเสียทองแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือการทำมาหากินการ ขับรถต่างๆเนี่ยมักจะมีเรื่องให้เสียเงินแบบคาดไม่ถึงนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเก็บเศษเหรียญเศษสตางค์ต่างๆไว้บนรถเนี่ยแนะนำให้เก็บรวมกันไว้เป็นจุดเดียวนะครับอย่าให้ตกกระจายตรงนั้นทีตรงนี้ทีนะครับเพราะว่าการที่มันกระจายกันเนี่ยหมายถึงทำให้เราเนี่ยจะเก็บเงินไม่อยู่นะครับถ้าจะวาง บนรถเนี่ยเผื่อหยิบซื้ออะไรให้สะดวกเนี่ยก็ไว้รวมกันให้เป็นจุดเดียวกันนะครับเป็นการรวมเหมือนกับว่ารวมพลังของการเงินนะครับทำให้เก็บเงินอยู่ทำมาหากินก็คล่องประสบความสำเร็จนะครับการเดินทางก็จะราบรื่นไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย วิธีการเนี่ยก็คือเก็บให้เป็นจุดแค่นั้นเองนะครับอย่าให้มันตกตรงนั้นทีตรงนี้ที ข้อที่2นะครับนั่นก็คือของที่เจ้าของ รถคนเก่านะครับหรือของที่เจ้าของเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยไม่ควรเอามาไว้บนรถนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราเก็บของของญาติเรานะครับที่เขาจากไปแล้วนะครับเก็บไว้ให้คุ้มครองเรานะครับเก็บไว้ให้ ทำให้การเดินทางราบรื่นนะครับแต่จริงๆเนี่ยของพวกนี้ควรจะไว้ในบ้านนะครับในที่อากาศที่ถ่ายเทนะครับไม่ควรไว้ในรถนะครับเพราะว่าในรถเนี่ยค่อนข้างอับนะครับในรถเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่แคบแล้วก็ไม่สะดวกนะครับของที่เจ้าของเนี่ยจากไปแล้วเนี่ยควรจะไปเก็บไว้ในบ้านให้เป็นจุดๆมากกว่านะครับไม่ควรจะไว้ในรถ ที่อับนะครับ เพราะว่าพลังงานไม่ถ่ายเทนะครับ แล้วก็คับแคบทำให้ทั้งคนเป็นแล้วคนที่จากไปแล้วเนี่ยไม่เป็นสุขกันทั้งคู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าใครจะเก็บของพวกนี้เก็บได้ แต่ว่าควรเก็บเอาไว้ในบ้านจะดีกว่านะครับ เพราะว่าบนรถเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่แคบนะครับ แล้วก็อากาศเนี่ยถ่ายเทไม่สะดวกเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่เหมาะกับการเก็บของของญาติที่เราจากไปแล้วนะครับ ก็ เอาไว้เดี๋ยวจะมาพูดในเรื่องของจุดตำแหน่งของที่คนจากไปแล้วเนี่ยควรไว้ตรงไหนเดี๋ยวค่อยมาพูดกันในโอกาสถัดๆไปก็แล้วกันนะครับ สิ่งที่3นะครับที่ไม่ควรมีในรถนะครับ นั่นก็คือพวงมาลัยที่แห้งเหี่ยวแล้วก็เฉาแล้วนะครับ จริงๆเนี่ยอันเนี้ยมันถูกทั้งหลักฮวงจุ้ยแล้วก็ถูกทั้งหลักความสะอาดนะครับ เพราะว่าพวงมาลัยที่แห้งเหี่ยวเฉาแล้วเนี่ยก็จะทำให้รถเราเนี่ยสกปรกเลอะนะครับ ใครที่ขึ้นมาเนี่ยก็ดูไม่น่ามองไม่น่าชมสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยพวงมาลัยที่แห้งเหี่ยวเฉาแล้วเนี่ยถ้ามันแห้งเหี่ยวเฉาแล้วก็ไม่ควรเสียดายนะครับ ควรนำไปทิ้งนะครับ สู้ไม่มียังจะดีซะกว่านะ พวงมาลัยที่ควรจะมีบนรถเนี่ยคือพวงมาลัยที่สวยๆ พวงมาลัยที่สดใหม่นะครับ สำหรับบางคนที่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อเรื่องแม่ย่านางนะครับ เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนรถเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยที่สวยที่ใหม่ หรือพวงมาลัยที่ยังไม่เหี่ยวไม่เฉานะครับ เพราะว่าใครที่มาขึ้นบนรถเราเนี่ยก็จะรู้สึกโอ้ดีคนนี้ดูแลความสะอาดดีครับ เป็นคนดูสะอาดดูเรียบร้อย เป็นคนที่ดูแบบ จัดระเบียบได้ดีนะครับ ในขณะที่ถ้าเราไว้พวงมาลัยที่เหี่ยวเฉาบนรถเนี่ย เวลาใครขึ้นมาบนรถเราเนี่ย เขาอาจจะมองว่าโหไอ้หมอนี่มันสกปรกจังเลย ไอ้หมอนี่มันทำความสะอาดบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ถูกทั้งหลักความสะอาด และก็ถูกทั้งหลักฮวงจุ้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่อยากจะเสริมดวงตรงจุดนี้นะครับ พวงมาลัยที่เหี่ยวเฉาควรนำไปทิ้งนะครับ จะได้พ้นจากอุปสรรคปัญหา แล้วก็เปลี่ยนเป็นพวงมาลัย ใหม่แทนนะครับ จะได้เจอแต่สิ่งดีๆ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ายังติดขัดเรื่องเงินทองนะครับ ก็ปล่อยไว้โล่งๆก่อนจะดีกว่า เก็บพวงมาลัยเหี่ยวเฉาไว้ ข้อที่4นะครับ คือนาฬิกาที่ตายแล้วนะครับ นาฬิกาที่ตายแล้วเนี่ยในทางฮวงจุ้ยเนี่ยบ่งบอกถึงพลังงานด้านลบนะครับ หมายถึงการไม่เคลื่อนไหว ไม่เจริญเติบโตแล้วนะครับ ไม่ขยับเขยื้อนแล้ว ดังนั้นเนี่ยใครที่ใช้รถสับทุกวันนี้ก็ไม่ใช้คำว่าใครดีกว่า ทุกวันนี้คนที่ขับรถเนี่ยเกือบใช้คำว่าเกือบ 100% เลย ขับรถไปทำงาน ขับรถไปเกี่ยวกับการทำงานทั้งนั้นนะครับ ต่อให้บางคนบอกโอ้ยขับไว้เข้าสังคมจริงๆเนี่ยการเข้าสังคมการหา connection มันก็คือการทำงานรูปแบบหนึ่ง แต่มันอาจจะไม่ใช่การทำงานแบบตรงๆนะครับ มันคือการทำงานแบบทางอ้อมนะ การที่จะมี connection ดีๆมา support มาหนุนหลังเราเนี่ยก็ จะดีในเรื่องของการงานนะครับ แต่ว่าดีในทางอ้อมนะ จริงๆทุกวันนี้กล้าพูดเลยว่าคนส่วนใหญ่ขับรถเพื่อไปทำงานนะครับ ดังนั้นเนี่ย การมีนาฬิกาที่ตายแล้วอยู่บนรถเนี่ยมันทำให้เป็นอุปสรรคปัญหานะครับ การทำงานก็มักจะไม่ราบรื่นนะครับ เข้ากับเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยนาฬิกาที่ตายแล้วบนรถเนี่ยไม่ควรเก็บไว้นะครับ ควรจะไปเปลี่ยนถ่านหรือว่าไปเปลี่ยนอะไรให้มันกลับมาเดินได้นะครับ บางคนบอกนาฬิกาดิจิตอลนะครับ ก็ไปชาร์จแบตซะแค่นั้นเองนะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย นาฬิกาเนี่ยตามหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยควรจะเคลื่อนไหวนะครับ เพราะว่าพลังงานของนาฬิกาเนี่ยเป็นพลังงานที่ ถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่าเขาเดินตลอดเวลานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ควรเปลี่ยนนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อนี้สำคัญที่สุดนะครับ อย่าให้มีบนรถโดยเด็ดขาดนะครับ สิ่งนั้นก็คือกระจกร้าวหรือกระจกแตกนะครับ เพราะว่าข้อแรกเลยครับ ขัดกับหลักความปลอดภัยมากๆนะครับ สมมุติคุณมีกระจกร้าวกระจกแตกบนรถเนี่ยหนึ่งมันมีโอกาสที่จะบาดคุณแล้วก็คนที่มานั่งรถของคุณได้นะครับ ข้อที่2เลยนะครับ ก็คือไม่ดีในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับ การมีกระจกร้าวกระจกแตกเนี่ยทำให้การคุยงาน การคุยธุรกิจหรือการคุยอะไรต่างๆเนี่ยมักจะมีปากมีเสียง มีอุปสรรคปัญหาได้ง่ายมากๆนะครับ ดังนั้นใครที่มีกระจกร้าวกระจกแตกบนรถเนี่ยควรจะรีบเก็บแล้วก็รีบนำไปทิ้งนะครับ เพราะว่ากระจกร้าวกระจกแตกเนี่ย มันขัดทั้งหลักฮวงจุ้ยแล้วก็หลักวิทยาศาสตร์ความเป็นจริงเลย เพราะว่าถ้าเก็บไว้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะบาดร่างกายของเรานะครับ เป็นแผลต้องไปนั่งเสียเวลาทำแผลอีกนะครับ ยุ่งยากแถมยังเจ็บตัวอีกต่างหาก ดังนั้นเนี่ย อะไรเนี่ยบางคนเนี่ยที่ได้เห็นคลิปนี้ขึ้นฟีดนะครับ บางคนอาจจะไม่เชื่อว่าเอ้ย มันหลักฮวงจุ้ยบางคนอาจจะไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับ แต่เกือบทุกอย่างในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สอดคล้องกับหลักความเป็นจริงอยู่แล้วนะครับ อย่างเรื่องกระจกร้าวกระจกแตกเนี่ยยังไงก็ไม่ควรมีนะครับ เพราะว่ามันบาดทั้งผู้ขับนะครับ แล้วก็บาด ตัวเราได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าพบเจอหรือเห็นเนี่ยก็ควรจะรีบนำไปทิ้ง ควรจะเคลียร์ออกไปจะดีที่สุดนะครับ